เปิดตัววันแรกสำหรับร้านลูน่านูน่าของออมคือจริงๆซุ่มซุ่มมานานแล้ว
อืม
มานาน
ใช่ไปเกาหลีบ่อยๆแล้วก็เหมือนไปคิดค้นสูตรที่เกาหลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเป็นสูตรที่เราคิดเองเราไม่ได้ไปซื้อแฟรนไชส์มานะ
อืม
อันนี้ไม่ใช่แฟรนไชส์
อะฮะ
ไม่ได้ซื้อแฟรนไชส์ค่ะ
นี่คือสูตรที่คิดทำขึ้นมาเอง
ใช่แล้วสิสูตรที่คิดทำขึ้นมาเองกับกับพี่ที่เขาเก่งอ่ะพี่ที่เป็นคนเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เริ่มจากเราเนี่ยเป็นคนชอบกินขนม
เออ
อืม
ขนมแบบแนวเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่าเอออยากจะมีแบบร้านขนมอะไรอย่างเงี้ยเป็นของตัวเองแล้วก็ชอบด้วยแต่ถามว่าทำเป็นไหมก็ทำไม่ค่อยเก่ง
อืม
ชอบกินชอบกิน
เออ
ค่ะ
ถ้า
อืม
ใช่เออไปเห็นรูปแบบอะไรมาจากไหนยังไงถึงแบบออกมาเป็นแนวนี้ได้
จริงๆเราแค่เหมือนเราเคยไปลองกินขนมอย่างหนึ่งก็คือเป็นเขาเรียกว่าดัชดัชมันเหมือนเป็นขนมของเยอรมันเป็นอาหารเช้าอะไรแบบนี้ค่ะแล้วเราก็เลยมาดัดแปลงเป็นเป็น
อืม อา
Dutch Baby ที่มันเหมือนมีสไตล์เกาหลีขึ้นมานิดนึง
อืม อืม
นี่นี่เป็นพระเอกของที่ร้านแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งเป็นอ่าซูเฟ่แพนเค้กจะเป็นแพนเค้กชิ้นหนาๆอ้วนๆเลยอะค่ะแล้วกัดไปมันก็จะมีชีสอยู่ข้างใน
อะฮะ เออ อืม เออ
อร่อยอย่างนี้เลยต้องมาลองชิมกัน
สำหรับคนชอบกินโดยเฉพาะเลยใช่ไหมคะ?
สำหรับคนชอบกินชอบลองทานขนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ลองร้านออมดูออมก็ตั้งใจมากค่ะ
อืม อืม
แล้วนี่ใครคนเป็นคนคิดสูตรเชฟจ้างมาจากไหนยังไง
อืม
จะเป็นเชฟเป็นพี่เชฟคนเกาหลีที่ที่ที่เราสนิทกันรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ Import มาหรือว่ายังไงคะ ออมคะ?
อ๋อทำที่นี่ค่ะคิดสูตรอะไรที่นี่หมดเลย
อืม
ทำไมถึงเอาขนมไทยเป็น
เออ
เกาหลี
อืม
ถึงได้ไอเดียนี้มา
จริงๆมันเป็นความชอบมันเริ่มจากความชอบที่เราแบบเราเวลาเราไปต่างประเทศเราไปเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยเราชอบตะเวนกินขนม
เออ
<laughs> แล้วไปไปเจอแบบร้านนึงที่แบบมันมีแบบสไตล์ดีอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราอยากมีขนมแล้วเราก็ดัดแปลงสูตรมาเป็นของร้านเราเอง
เออกับร้านทำเลล่ะคะ
อืมใช่
ทำไมถึงเลือกเป็นสยามคะออม
สยาม
เออจริงๆเรามีมีหุ้นส่วนเรามีหุ้นส่วนที่เขาช่วยในเรื่องแบบของสถานที่หรืออะไรอย่างงี้ด้วยแล้วคิดว่าตำแหน่งเนี้ยเป็นตำแหน่งที่ทุกคนมาง่าย
อืม อืม
มาสะดวกแล้วก็เอออย่างเรามีแฟนคลับชาวต่างชาติหรืออย่างเงี้ยเขาก็เวลามาเที่ยวไทยเขาก็มาสยามอยู่แล้ว
อืม
เออ
อืม
มันก็ง่ายที่แบบว่าเฮ้ยเราจะเปิดร้านต้อนรับแฟนคลับเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออ
อันนี้เป็นของเราคนเดียวหรือว่ามีหุ้น
ทุ่มเงินลง
มีหุ้นส่วน
จริงๆมีหุ้นส่วนเพราะว่าถ้าถ้าให้เราทำคนเดียวอาจจะไม่ไหวเพราะอาจจะต้องมีงานทำนั่นทำนี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม กลัวปัญหาไหมคะออม เพราะว่าหลาย ๆ คนก็จะแบบว่าเริ่มธุรกิจ อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็ไม่อยากกลัวค่ะเพราะว่าถ้างั้นเราก็จะไม่ได้เริ่มทำอะไรเลยแล้วก็
อืม
คือการลงทุนทำธุรกิจอะไรทุกอย่างมันก็จะค่อนข้างมีความเสี่ยงอยู่แล้วอะค่ะ
อืม อืม
เราก็ต้องลองดูเพราะว่ามันก็เป็นความชอบของเราอยู่แล้วค่ะ
อืม
ทุ่มเงินไปเท่าไหร่ออมสำหรับธุรกิจนี้
เออแม่ออมมองว่า แปด หลักยังไงบ้างคะออม
จริงๆร้านขนมลงทุนเยอะนะ
เออ
เออ
ลงทุนเยอะเหมือน
ลงทุนเยอะ
ถึงแปดไหมคะออมคะ?
กัน เฮ้ยอยากจะพูดเรื่องตัวเลขอะแต่มันก็เยอะสูงอยู่ค่ะสูงอยู่ค่ะ
เออ เออ
เออ
ทุ่มเงินไปเยอะกี่หลักเอาง่ายๆอ่ะ
เรียกว่าเออ ก็แปดนั่นแหละ
เฮ้ยแปดไม่ถึง
ไม่ถึงเนาะ
อา
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงแปด
เกือบ
ไม่ถึงไม่ถึงแปดหลักแต่เฉียดๆอาแต่
ไม่ถึงแปด นี่ต้องมานั่ง
ๆเออ
เฉียดๆ
<laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออเรียกว่าทุบกระปุกเลยไหมสำหรับเราเก็บเงินมา
ก็เราก็เก็บเงินแล้วก็เราก็มาลงทุนตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
อืม
เราเรารู้สึกว่ามันก็น่าจะมีทิศทางที่ดีเพราะหนึ่งเรามั่นใจว่าขนมเราอร่อย
อืม
อา
เราขายของได้อะ
เออ
อา
อา
ถ้าใครมาชิมเราก็ต้องติดใจอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อา
เออ
ถ้าเรามีของดีแล้วน่าจะขายได้
คาดหวังกับกระแสตอบรับขนาดไหน
คือคาดหวังให้คนชอบมากินแล้วชอบแล้วก็เอ่อที่นี่มันก็อยู่ใจกลางเมืองด้วยเป็นแบบทำเลที่แบบเออถ้านัดกันมาเจอเพื่อนเจออะไรเด็กวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยก็มาลองกินขนมร้านออมได้จริงๆมีหลายเมนูมากแล้วก็แล้วก็มีอ่าเป็นนมด้วยนมยาคูนมกล้วยสไตล์เกาหลีอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็จะมีคอนเซปต์เป็นแนวทางของเราบางอย่างออมก็คิดสูตรเองนะ
เออ เออ
อา
นมยาคูอะไรอย่างเงี้ยเอาแบบคือเริ่มจากความชอบเราเราแบบเราอยากกินเราขอให้มีแล้วก็ช่วยกันคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
วางแผนธุรกิจที่จะเติบโตไปถึงขนาดไหนขั้นไหน
ขายแฟรนไชส์ไหมยังไง
เราเริ่มจากสาขาแรกก่อน ถ้าเกิด feedback ดีมีคนชอบแล้วก็
อืม
เราก็คิดแหละว่าเราอยากจะขยายไปเรื่อยๆหรือหรือว่าแม้กระทั่งในต่างประเทศสาขาในต่างประเทศที่เรามีแบบมี
อืม ค่ะ
partner อยู่ที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะฮะมีเล็งไว้ประเทศไหนอย่างงี้ไหมคะออม
น่าจะเป็นจีนก่อนละค่ะ แต่ว่าขอดู
อา
feedback ก่อนอันดับแรก เพราะวันนี้วันวันแรกด้วยเปิดร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างนี้ได้เห็นออมมาเข้าร้านบ่อยๆไหมคะเนี่ย
นิด
มาบ่อยแน่นอนเพราะออมชอบ
เออ
ออมชอบเลย
เออ
ออมชอบแบบจริงๆออมชอบงานบริการออมชอบแบบ
เออ
เสิร์ฟออมชอบแบบดูแล คนอะไรเงี้ยใช่ออมชอบงานบริการ
Service mind งี้อืม เออ
วันนี้มีการแรกเลยนะคะ
อา
จริงๆก็เป็นตัวแรกที่จริงจังแล้วก็ ลงทุนจริงจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออออมมีถามเพื่อนๆในวงการไหมอาอย่างพีทอย่างเงี้ยเขาก็ทำแบบเป็นเจ้าสัวไปแล้วหลายสาขาเลย
เออ เออใช่ มีปรึกษาอะไรกันไหม
ใช่
อืม
ก็จริงๆก็ก็นิดนึงแต่ว่าวันนี้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็มาแสดงความยินดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็มีปรึกษาบ้าง
อืมไม่กังตอนนี้ก็ไม่ได้กังวลอะไรเนาะเรียกว่า
อ่ะมาแล้ว <laughs>
มาแล้วเออ
เอออา
อะฝากนิดหนึ่งแล้วกันให้แบบอุดหนุนเยอะๆอยู่ตรงไหนอะไรยังไงบ้าง
งาน
ก็ฝากนิดนึงแล้วกันค่ะสำหรับร้านลูน่านูน่าของออมนะคะก็ตอนนี้เปิดสาขาแรกที่สยามสแควร์วันนะคะชั้น ชั้นหนึ่ง
เออ
เออฉันหนึ่ง
<laughs> ชั้นหนึ่งตรงตรงทางเข้าห้างเลยค่ะตรงฝั่งด้านในสยามอะไรเงี้ยหาไม่ยากเลยเป็นร้านร้านสีเหลืองๆก็ยังไงก็ใครผ่านไปผ่านมาลองมาชิมขนมร้านออมได้ค่ะ
อืม
เดี๋ยวอัปโหลดผลงานกันหน่อย
อืม
ช่วงนี้ทำอะไรยังไง
ช่วงนี้ออม
นอกจากทำธุรกิจแล้วอะ
ออมก็รอละคร on ของช่องสามเนี่ยแหละแล้วก็เดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตช่องด้วยค่ะ
อืม
แล้วก็ปีนี้น่าจะมี plan ที่ไปไปเล่นหนังที่จีน
อืม
เออ
อีกเรื่องหนึ่ง
อันนี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องอะไรใครติดต่อไว้ค่ายไหนยังไง
ใช่ ยังบอกไม่ได้ค่ะแต่ว่าก็เป็นค่ายใหญ่เหมือนกันแต่ว่าเดือนหน้าแต่น่าจะไปคุยรายละเอียดอีกทีนึง
คือเราเป็นนักแสดงไทยที่ไปทำไปถ่ายทำที่นู่น
อย่างงี้
ใช่ค่ะแต่ว่าเราก็คือออมออมก็ดูเป็นโปรเจกต์โปรเจกต์ไปอยู่แล้วว่าเอ้ยโปรเจกต์ไหนเราร่วมได้เหมาะสมไหมโอเคไหมอะไรเงี้ยจริงๆออมคงไม่ได้มีงานเยอะนะแต่
อืม
อืม
ว่าก็มีเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้ต้องหายไปยาวเลยไหมคะออมเพราะหลายๆคนก็จะหายไปหลายเดือนเวลาไปถ่าย
เวลาไปจีนใช่ไหม
อืม
อา
แต่ถ่ายหนังอาจจะไม่ยาวเท่าเท่าละครอาจจะประมาณแบบสองเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออ
มันกระทบงานที่ไทยหรือเปล่าคะเวลาไปต่างประเทศ
จริงๆไม่กระทบนะคะ เพราะว่าเราก็เราก็วางแผนกับทางผู้ใหญ่ เพราะเราก็รู้สึกว่าเราก็อยู่วงการแล้วก็ทำงานมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็เราสามารถคุยกับผู้ใหญ่ได้ว่าเอ้ยช่วงนี้เราเราขอไปรับละครหรือรับหนังที่ต่างประเทศก่อนนะคะ
อืม อืม
หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนหลักๆตอนนี้ออมบินไปจีนบ่อยมากไปทำงานที่จีนบ่อยมาก
ใช่เพราะจริงๆออมออมก็มีธุรกิจที่นู่นด้วยแล้วก็แล้วก็งานแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมออมคิดว่าต่อไปเราจะต้องไปปักหลักหรือทำงานอยู่ที่นู่นเป็นเรื่องเป็นราวหรือไงฮะ
จริงๆไม่นะ คือออมก็ติดบ้านนั่นแหละ ก็เราก็อยู่เมืองไทยนั่นแหละ แต่เราก็ใช้วิธีไปไปมาๆดีกว่า เพราะว่าจริงๆไม่ได้ไกลมากหรอกค่ะจีนก็นั่งเครื่องไปแบบสี่ห้าชั่วโมงเองอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม เออ
แล้วอย่างที่เราไปลอนดอนนี่คืองานอะไรอะ
อันนั้นไปถ่าย magazine ค่ะ ถ่าย magazine
อืม
Honeymoon and Travel
เออ
อ๋อเอา Honeymoon Travel แล้วมีคนที่จะฮันนีมูนด้วยยังฮะ
อันนั้นที่ออมไปถ่ายไปถ่ายปกกับกับพี่ซันนี่
ซันนี่
อ่า
ใช่ค่ะ แต่ในชีวิตจริงไม่มีนะ
เออนั่นน่ะสิชีวิตจริงเออทำไมไม่มีออม
<laughs> ก็ดูสิทำแต่งานเนี่ยดูสิแต่ก็ทำนั่นทำนี่โอ้โหย
ไม่มีใครเข้ามาคุยเลยเหรอออม
ไม่มีไม่มีเลย เหงามากกอไก่ล้านตัว
<chuckles> อันนี้คือขายของใช่ไหม
ไม่จริงๆแล้วเป็นเพราะอะไรเราถึงไม่มีจริงๆเราอายุเรากังวลไหมอายุเราก็เยอะพอสมควรนะออม
จริง ๆ มันเลยจุดกังวลมาแล้วไง
อืมอืม
อ่า
มันมันเหมือนอยู่ตัวแล้วไงแต่ว่าถ้ามีเดี๋ยวมันก็มีเองอะค่ะ
เออไม่รีบเนาะ
ไม่ได้ปิดเลยนะ แต่ว่าอาจจะเหมือนเราโฟกัสเอ่ออันนั้นอันนี้เราเลยไม่ได้มีเวลาแบบโฟกัสเรื่องนี้มากกว่าอะไรเงี้ย
อืมเราไม่ใช่เพราะว่าเรา
ตอบดาราเนาะแต่จริงๆไม่ใช่นะนี่คือเรื่องจริงเลยอะ
เออไม่
พวกบ้างงานก็งี้แหละค่ะ
ไม่ใช่เพราะเราแบบสเปคสูงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมออมเลือกเยอะ
ไม่ไม่ออมนี่เป็นคนไม่ได้สเปคสูงเลยออมก็จะปกติเลยแล้วแต่ความชอบเราถ้า
อืม
ถ้าเราชอบว่าเราคลิกกับคนนี้เราก็อยากจะคุยเราก็คุยนะ
อืม
ไม่จำเป็นว่าเขาต้องอยู่วงการไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อย่าง
อืม
ที่เห็นเคยบอกว่ามีคนคุยก็ไม่ได้สานต่อเลยนะก่อนหน้านี้นานแล้วอะ
เวลาไป เออ
มันนานมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้คุยกับใคร
คือช่วงนี้ ช่วงนี้ไม่มีใครคุยเลย
อืม
ไม่มี
ไปจงไปจีนอะไรเงี้ยไม่มีหนุ่มๆเข้ามาจีบเราบ้างเลยเหรอออมเอาจริงๆจริงๆเราก็เนื้อหอมพอสมควรนะ
ก็มีเข้ามาบ้างแต่เรายังไม่ได้คุยกับใครไง
เออ
อ่า นี่คือเราไม่ตั้งใจที่จะไม่คุยด้วยเลยหรือยังไง
ก็มันยังไม่มีคนที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะคุย
ยังไม่คลิกอย่างงี้
ใช่ไม่
อ่า
ยังไม่ถึงจุดจุดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนุ่มๆไทยก็ไม่มีใครเข้ามาจีบเราเลย
หรือว่าเป็นเพราะว่าเราเจอใครแล้วเราก็เหมือน keep relation ว่าเพื่อนเราเอ้ยเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม